เราต้องการที่จะขี้เมื่อกี้ใครขี้จนขี้ระเบิดเลย
เบะอันนี้ด่านอะไรด่านขี้โอ้ย ด่านห้องน้ำ
โอ้ย ปวดขี้เลยเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอึเป็นอะไร อึเป็นสายรุ้งโอ้ยเธอกินเยอะเหรอเราถึงวิ่งมาอึ
ใช่
โอ้โหด่านปุ๊บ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 โอ้โหโอ้เหม็นเหม็นคนนั้นตดใส่ตดใส่กระเด็นลงไปเลย เพื่อนตดใส่กระเด็นลงไปเลยว้ายอึระเบิด
เมื่อกี้พายุตด
โอ้ยพายุอึ
เว้ยเมื่อกี้
โอ้ ได้ยินเสียงพายุตดเต็มเลยโอ้
ระเบิด
โอ้แมงวันมีไหมเนี่ยเออ เออวิ่งผ่านอึโอ้ อึก้อนใหญ่ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขึ้นไปอึในห้องน้ำดีกว่าเออเออโอ้โอ้โอ้ใส่โถใส่โถด้วยเออ เออ โอ้โหอึระเบิด เอาตกลงไปในโถส้วมด้วยเหรอเธอ โอ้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 
ก็อย่างชั่ว
อึระเบิดเออก็ยังจะโอ้โอ้โอ้เออ เอออึระเบิด โอ้ย เป็นแก๊ส เออ โอเคโอ้โอ้เพื่อนขึ้นมาอึแล้วระวังเพื่อนตดใส่นะ โอ้ย โอ้เพื่อนอึใหญ่มาก โอ้ โอ้ยโดนอึระเบิดใส่โอ้ยเหม็นตดเลย
ซื้ออะไรแป๊บ
โอ้ย
ซื้อไม่มีอะไร
ด่านอะไรกันครับเนี่ยด่านอึระเบิด
ซื้ออะไรไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ โอ้โหเพื่อนก็อึ ไปตดใส่เพื่อนเหรอเมื่อกี้ เอ้า
<laughs> เพื่อนขมคอ
เพื่อนข่มคอเพื่อนกระโดดลงไปเลย
<laughs> เพื่อนเป็นลมเลย
เพื่อนเป็นลมแล้วเพื่อนขึ้นมาแก้แค้นนะคอยดู
<laughs>
อึกระจาย โอ้ยคนอะไรอึกระจาย เพื่อนบอกไม่ไหวแล้วเพื่อนจะเป็นลมแล้วนะยืนตรงนั้นระวังตกในโถส้วมนะเพื่อน โอ้ยกลิ่นเธอกระจายมากเลย เออเฮือเออเฮือเออ เพื่อน เพื่อนเป็นเพื่อนอันนี้ใส่ฮาคิเอฟเฟกต์หรือเปล่าเนี่ย เอาทำไมเพื่อนอึอันใหญ่มากเลยไอ้ไปเหยียบอึเพื่อนจะอ้วกเออเออเหม็นอึติดตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาบน้ำก็ได้
โอ้ โอ้ตาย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 อึเยอะมากปวดอึแปลว่ากินเยอะแล้วสิเออจะคือเออ เพื่อนคนนั้นก็เหยียบอึเพื่อนโอ้เพื่อนคนนี้ทำไมอึก้อนใหญ่มากเออ ตดใส่เลยกระโดดตดใส่ตกโถส้วมเลย อืม
เว้ยขี้ระเบิด
อ้าวเธออึใส่นู่นแล้วเธออึเธอสู้เห็นไหมลงไประเบิดทำร้ายเพื่อนเพื่อนโอ้โอ้โอ้โหอะไรน่ะ
ไปอยู่ตูด
โอ้โห โอ้เฮือ
ไม่เอามา
เพื่อนเพื่อนทำไม โอ้เพื่อนทำร้ายเรา
เมื่อกี้ขี้กราฟิกระเบิดด้วย
เพื่อนทำร้าย
จนขี้ระเบิด
เฮือ เออตกลงไปในโถส้วมเลยจะอ้วกเออ เออ
ขี้ติดมือ
โอ้ขี้ติดมือเพื่อนขึ้นมาเออ เพื่อนเอาระเบิดอื้อขึ้นมาด้วย
แวะ
เล่นเกมอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหขี้ติดตูด
โอ้ตาย เอาอื้อวนรอบเพื่อนเลยเหรอ อะไรอื้อขึ้นอยู่บนท้องฟ้าได้ <laughs> อื้อขึ้นบนท้องฟ้าได้ด้วยเหรอ
แล้วก็ตกลง
เฮือพายุอื้อเฮือ เฮือเพื่อนเพื่อนลบกันให้ดีๆนะ เฮือ เราจะส่งพายุอึลงไป
นี่ ปูด
โอ้โห เรามีแก๊สเยอะโอ้ขึ้นมาบนชั้นบรรยากาศเลยอยู่นอกโลกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห แก๊สเยอะเกินไป โอ้สุดยอดมากเลย
เย้ กูจะไปไหนอะอยู่ไหน
เอาแล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้อยู่นอกโลกโอ้
ใครเคยเป็นแบบนี้มั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อย
โอ้ตาย
โอ้ยเมื่อกี้ขี้ใครระเบิดเป็นเลือดเนี่ย
ไม่ระเบิดเป็นไอ้นี่ไงควันอะควันพิษ
วี
ว้ายไฟลุกเลยเป็นแก๊สเลยแก๊สพิษ
แล้วก็ขึ้นไปเพื่อต่อไอ้เหมือนลืม
มีใครขึ้นมาบนท้องฟ้าไหมเนี่ย มีแต่เธออะ เพื่อนบอกว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้เธอโอ้โหอื้อลอยอยู่บนฟ้าเต็ม
เป็นตุ๊ดดิ
โอ้ เพื่อนบอกไม่ไหวแล้วอื้อหล่นลงมาใส่หัว
แล้วก็ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนของฟากฟ้า รู้สึกอยู่สูงมากเลยเพราะว่า
อุ้ย ตัวใส่เพื่อนดีกว่า
โอ้โหโอ้โหตดใส่เพื่อนแล้วตัวเองกระเด็นเลย สู้ตดเพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อนแรงกว่า เขาเรียกว่าแก๊สเยอะกว่า
ก็เป็นโคตรปวดขี้เลยก็เลยขี้เป็นแบบนี้ เลยอยากกระโดดชมเบอรีไปด้วยขี้ไปด้วย จะได้เหมือนฝนขี้มากกว่า
สุดๆเลย ดูไปอื้อใส่เพื่อน
โอ้โหเมื่อกี้ขี้ก้อนใหญ่อยู่ที่ตูดกราฟิก วาย
ดูเพื่อนคนนั้นอือก้อนเบิ่ม
วาย อยากกระโดดไปไหน อยากกระโดดไปหาพระเจ้าเหรอ
นู่นต้องขึ้นไปชั้นบรรยากาศไปหายใจข้างบนนู้นเพราะตรงนี้บรรยากาศไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โหดำเลย แก๊สระเบิดจนดำเหม็นมากนะขึ้นไปชั้นบรรยากาศเลยนู่นอ่ะ อากาศข้างบนน่าจะสดชื่นกว่าตรงนี้แล้วรู้สึกว่า
แต่เราก็ตดไปหาพระเจ้าแหละ
เออ โอ้ขอขึ้นไปชั้นบรรยากาศแป๊บนึงได้ไหมหายใจไม่ออกเฮือ เหม็นเหลือเกินตรงนี้
บูด
โอ้เฮือ เออ โอ้ตายตาย โอ้
ตดเยอะเกินมั้ง
อัดแก๊สอัดแก๊สอัดแก๊สเราจะได้ขึ้นไปสูงสูง เออโอ้มีเพื่อนกระโดดขึ้นไปด้วย ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเลยหายใจไม่ออกแล้วตรงนี้ขมคอ
โอเคไปแกล้งเพื่อน
ขึ้นไปแกล้งเพื่อนข้างบนเหรอ
<laughs>
ไปตดใส่เพื่อนข้างบนอีกแล้ว
ว้ายขี้ใครกระเด็นอ่ะ
เพื่อนบอกว่า
<coughs> แต่ก็ไปแกล้งเพื่อนคนนี้ดีกว่าพายุ
ตด
<laughs> เออมีคนอยากลอกเลียนแบบ ในขี้กระเด็นมาจากท้องฟ้า พระเจ้าขี้หรือเปล่า เหมือนโดเรมีฟาโซ
อ๋อนกขี้
ใคร ไอ้
นกขี้
บัง <laughs> อ้าว ไฟชัด แหวะ ให้เปิดพี่แล้วขนาดนี้ โอเคมั้ง พายุ เมื่อกี้ขี้ใครระเบิดลงมาเนี่ย ว้าวกราฟิกเป็นนกขี้แตกแล้ว
แก๊ส อันนี้ตดจริงหรือเกมตดเนี่ย
เกมโตด
โอ้โห
ตดติดตูดมาเลย ตดเพื่อนติดตูดกราฟิกก็เอาแก๊สออกไป
ตดใส่เพื่อนโอ้เพื่อนบอกโอ้โหขมคอหายไปหมดแล้ว ไปตดใส่เพื่อนอีกเออ เอาตดใส่เพื่อนตัวเองกระเด็นตก
เฮ้ยขี้ระเบิด วี เกือบเข้าไปในโถ
เป็นลมเหรอเหม็นตดเอ้ยเอออู้เลย
ส้วม
ไปมุดขี้
ที่ติดอยู่บนบันได
ไม่สะอาดเลยโอ้ยอื้ออะไรกันขนาดนั้น เอาแล้วเธอไปอื้อตรงไหนนั่น
กราฟิกติดบัสอื้อไปด้วย
ติดบักอยู่ เพื่อนหายไปเลย เพื่อนอื้อใส่เธอเหรอดูดู
พี่กราฟิกปล่อยพายุ
พายุอื้อ
ทำไมขี้กราฟิกยาวจัง ยาวเหมือนที่ขุดดิน ก็เต็มแล้วไปหาเพื่อนดีกว่า
เออตกไปในโถส้วม
ไปแกล้งเพื่อนดีกว่า
แล้วเพื่อนอยู่ไหนอะไปแกล้งในส้วมมีแต่ขี้
แหวะ
อะไรของเธอ
อยากขี้ อยากขี้ในโถส้วม
เธอ เอา อื้อเป็นโดเรมีฟาซอลลาซิโดเลยเหรอโดเรมีฟาซอลลาซิโด
เพื่อนระเบิดออกไป
อืม
แล้วก็เพื่อนเป็นคน
ระเบิดเลย
ขี้ติดตูดกราฟิกอะ ขี้ของกราฟิกติดตูดกราฟิก โอ้ขี้ก่อนใหญ่ของกราฟิก โอเคแกล้งเพื่อน
เพื่อนตด
กราฟิกทำพายุขี้เอง โอ้ยใครขี้ก้อนใหญ่ ว้ายกราฟิกขี้ต้อก้อนใหญ่ เพื่อนขมคอ เพื่อนจุ่มลงไป ก็ไม่ขอ
เพื่อนอย่าตกลงไปอุ้ยอุ้ยเพื่อนอื้อใส่หัวแล้วนะขึ้นมาเร็วโอ้ยอุดเชื่อเพื่อนตกไปตกลงไปในบ่ออื้อ โอ
เฮ้ยเพื่อนขี้ก้อนยักษ์
้ โอ้ตายแล้วโอ้ เพื่อนติดหัวจะอ้วก โอ้ยสลัดอึออกแล้ว
สลัดเอือไม่ได้ฆ่าตัวตายแทน
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายทำไมนะ เพื่อนอึใส่หัวเต็มเลยแล้วเธอจะไปลองอึเพื่อนทำไม
โอ้ยใช่จะขึ้นไปบนนั้นน่ะแต่
ขึ้นไม่ได้ หนักอึเพื่อนขึ้นไม่ได้เลย
ติดบั๊ก
ติดอึหรือติดบั๊ก
ติดอือ กลายเป็นพระเจ้าลอยได้แค่นี้
โอ้ยตายแล้วตัวดำขนาดนั้นเลยเหรออึเปื้อนอึใช่ไหมนั่นน่ะไปอาบน้ำก่อนเร็ว
ได้เลยกลับบ้านไปอาบน้ำดีกว่า
เออ